จ้าวันนี้มาตามหาผ้าใบเนาะ
นี่บอก นี่แค่บอก
ผ้าใบสรถหกล้อ
ตอนนี้มันไกล
ที่
ไป
ร้านจูเนียร์
แล้วเอาตัวข้างมา
ทางพาด
นี่
ชุมพลบุรีนะคะ
ตุกวิ่งกันฮะ ตุกวิ่ง นี่ก็ขึ้นเหมือนกัน หน่อย
อ๋อเอาแบบไหน
แบบไหนครับ
เอาแบบ
แต่เงาสองด้านโลละร้อย
อันนี้อันนี้ขายยังไง
โลละร้อยครับ
ขาย
ธรรมดาโลละเจ็ดสิบบาท
ตัวไหนตัวนั้นธรรมดา
ครับเงาด้านเดียวมันนี้มันเงาสองด้าน
อ๋อ
อ๋อแค่นั้นบ่ละ
ครับ
อันนั้นโลเท่าไหร่นะ
อันนี้ของใหม่อันนี้ของใหม่
อันนี้รถเท่าไหร่
โลเจ็ดสิบครับโลละร้อยครับของใหม่
อ๋อ
อันนั้นโลละเจ็ดสิบบาท
ครับ
อ๋อ
แต่ข้างในมันเป็นมันเป็นอันนั้นคือกันบอก
แม่นครับตัวนั้นเขาใส่แล้วเป็นสายพันธุ์นะแต่ตัวนี้ของใหม่เลย
อ๋อตัวนี้ของใหม่
ครับ
อันนั้นยังไม่ได้อันนั้นเขาตัว
อันนั้นคือของ
ของเก่า
สายพานที่ก็ใส่แล้ว
ตัวสายพานคืออะไร
พวกสายพานเขาเคยใช้แล้วใช่ไหม
สายพันธุ์ลงสีนะครับ
อ๋อ
สายพานโรงโม่โรงสีโรงที่มันหมุนๆได้ เหยียบได้ไหมโอ้
ได้ครับ
จะสูงแท้ โอ้อันนี้อันนี้มันเป็นในที่เนาะ
ครับ มันเงาแค่ด้านเดียว
อ๋อมันเงาแค่ข้างนอกเนาะ
อันนั้นมันอันนั้นมันคือเป็นตะเหนียวดีแท้ แม่นบ่ล่ะหรือไหน
เดี๋ยวจะมักต้นมักเลยครับ
อ๋อบ่
อันนี้อันนี้มันมีมันมีเส้นใยข้างในปะ
นี่มีครับนี่ตัวนี้ นี่
นี่คือกัน
นี่ใหญ่มันครับนี่กัน
อ๋อ
เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันใช้แล้วมันก็เลยดูแบบมีเส้นใยขึ้นเยอะ
แค่ตัวนั้นมันแค่เงาด้านเดียว
อันนี้อันนี้มันเงาข้างเดียวอันนี้ไม่เงา
อ๋อ เออ
อ๋อตัวไหนล่ะ
เขาก็ว่าเห็นต้องซีเรียสเลยนะ
อันนี้รอยอันนี้
เจ็ดสิบบาท
โลเจ็ดสิบครับอันนี้โลละร้อย
สิบ ตัวละร้อย
อืม แม่ แผ่นหนึ่ง ต้องใช้ขนาดไหนล่ะ
ปกติเราใช้ประมาณ
กระบางกับกระบางกับว่าหนัก
ฮะ
เอาไปใส่ไหนครับ
ใช้หกล้อซื้อนี่ล่ะ
ได้หกล้อไหม
ใส่ข้างหน้าข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังอยู่นี่ก็ใส่สองเมตรสี่สองเมตรห้าครับ
มันตกแผ่นเท่าไหร่ล่ะลูก
ประมาณ
ประมาณสามสิบสี่สิบโลนี่แหละ
เออ
โอ
ขันบ่หนักขันบ่หนาเด้
้ก็สามพันเลย
แผ่นมันบาง
เขาว่าเอาหนาดอกมันหนักเกิน
อืม มันหนักซื่อๆเนาะ
เอา หน้ากว้าง อันนี้อันนี้อันนี้กว่า
มันอาจจะรับ
โอ้มันเป็นสายพานเก่าโรงสีเหรอ
ใช่
อ๋อข่อยนึกว่ามันผลิตมาให้โดยเฉพาะเลย
นี่อันนี้โมนี่เฉพาะ
โอ้อันนี้คือผลิตมาโดยเฉพาะถ้าเป็นของมือหนึ่งนี่นะ
เออ นี่แหละ
อ๋อ
ใหม่เลย เอานี่เหรอวะร้อยหนึ่ง รออะไรนะ อืม
อ
มันืก็ร้อยหนึ่งกันเงาทั้งสองข้าง
ม เออมันก็ห่างกันแค่สามสิบบาทเนาะ
เออ ถ้าไม่แพงเอาใส่เทรลเลอร์ด้วย
อืม
เทรลเลอร์ไฟมันก็ได้แต่งเลยหาสายพานมัน
อันนี้ก็ยังว่าจะไม่ให้แต่งเลยนี่น่ะ มันไม่มีตังค์ ให้หลังเกี่ยวข้าวก่อนก็ไม่ได้เนาะ
หลังเก้า
เอาพี่น้อง
อันนี้นี่ไหมเป็นเป็นเป็น
วันนี้
อืม
นี่ประมาณนี้
โอ้ร้อยห้าสิบความสูงมันบอก
อ๋อแล้วแล้วรถหกล้อต้องใส่รุ่นไหนล่ะ ใส่รุ่นไหน
แต่ถ้าคนมักดากมันสูงก็สูงครับ
อันนี้ร้อยยี่
ขันอยากซิ่งก็เอา
นี่แต่แต่เองเพื่อหัวประมาณนี้
อ๋อ
สูงร้อยสี่สิบไม่ใช่นี่
สูงร้อยสี่สิบ
นี่มันก็จะได้
นี่เดี๋ยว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 ไปเอาเดี๋ยวไปเอาโพยมาก่อน
มัน โพยมันมีโพยมา
แล้ววัดมาแล้ว อืมก็มีถังน้ำมันนั่นด้วยเนาะ ป้ารถเต็มเลยแล้วล่ะ <coughs> โอ้ย
ดูคนมาดูเต็มเลย
เออ
เขาดูเกี่ยวกลางเสร็จเลย
ร้อยสามสิบ สูงร้อยสามสิบ สวัสดีครับ
หน้ากว้างร้อยสี่สิบ
วันนี้
อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ขายกิโลละร้อยนะคะ
แม่แท็กเตอร์พามาดูเขาเรียกอะไรผ้าใบแต่งรถ
เขาบอกว่าถ้า ถ้าเต็มแผ่นข้างหลังนั้นก็ประมาณ
ผ้าใบแต่งรถ
สามสิบโลสามสิบโลคูณหนึ่งร้อยก็สามพัน
ดำ รถ หกล้อ
อ่า คนขับไม่ยอมจะเอาแต่ของใหม่
มีให้เลือกนะครับมีให้เลือก
เงินกับบ่มี บ่คอยซอยออกกันคนละครึ่งอีก
มีให้เลือกหลากหลายนะครับตัวนี้
เอ้ยเนาะ
ทุกทุกขนาด ตั้งแต่เม็ดเม็ดยี่เม็ดสี่สิบ
โอ้คนว่ามึงรถหลายแท้
ห้าสิบ
นอกจากผ้าใบแล้วเขาก็มีอุปกรณ์แต่งรถนะคะโอ้โหล้อนะคะ แล้วก็ขายรถด้วยเนาะตอนนี้กำลังต่อรถเยอะมาก อืม อือฮึ โอ้โหมีของเล่นกระจุกกระจิกมากมายเลยนะคะพวกอุปกรณ์แต่งรถเนาะอันนี้ไอตัวใส่ดุมล้อ โอ้สีสันสวยงาม อือหือ อันนี้ของเล่นของหนุ่มๆนะคะสำหรับคนที่สนใจเนาะ อือฮึ พวงมาลัยพวงมาลัยไฟท้ายไฟแต่ง น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเนาะ อืม พวงมาลงพวงมาลัยน้ำยาหล่อเย็น ของเล่นเยอะแยะเลย ร้านเขาใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ น้องเขาโตมากเลย นี่อุปกรณ์แต่งเนาะ อืมสวยงาม น่ารักแท้สวัสดีครับ ช่วยขายของเหรอ หน้าตาน่ารัก ต้องใส่รับแขกเยอะน่าเบื่อหน่าย ใช่ป่ะ
เอาหนึ่งสอง
เอา แม่หนักบักคักพี่น้อง
ไม่มีแรงนี่หว่า
โอ้ย โอ้ยหน้าดำหน้าแดงแล้วซุมผู้เบา
เอาไป อีก
เอา
อันนี้ต้อง
อือฮึ
อันนี้ต้องลดราคาเนี่ยมันเปื้อนดินแล้วเนี่ย นะ
เอาออกครับ
<laughs> ฮะโอ้หนักมากๆอืม
ไม่รอหรอวะ ไอ้โอเคไปไหนวะเซ็นหน่อยดิ
หนึ่งสองสามเออ
อันนี้เขาจะวัดให้เราแล้วนะคะ โอ้ยซุมผู้เบาโอ้ยแสดงว่าหนักมากๆเลย
วัดเสร็จแล้วก็ขาด วัดเสร็จแล้วก็ขาด
วางแบบมาเนี่ย
สองเมตรสี่สิบ น่าจะใช่นะ
ไม่รอหรอวะ
เอาแกไม่ได้วัดมาเหรอ
ตัดแล้ว
เอ๊ะ
อ้าวเราความก็ไอ้กว้าง
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่เถ้าแก่ตัดเอง
กว้างเมตรสี่สิบยาวสองเมตรสี่สิบ
ต่อไปยึดอำนาจเลยเด้อ
เอาหน้าตกเกเลย
ยึดอำนาจเลย
โอเคมันขี่ไปไหนเนี่ย
เออนั่นแหละ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนวะ รอบส่งเพื่อน ถ้าแกมันชอบไก่จน
ปกติปกติก็ใส่ยื่นเท่าไหร่นาย
สองสี่สองห้านี่แหละครับ
เนี่ย เออสองสี่
ถ้าอยากได้พ่วงมากกว่าสองหก
เอาสองสี่นี่แหละไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเขาเรียก
อันโด ออกแล้ว
อืม โอ้ไม้บรรทัดใหญ่ไหม สมกับเป็นช่างจริงนะ
โอ้จะเลยกี่แสดงว่าโปรเฟีย โปรเฟียเดิน
อืมพอดีเจ๊แกบอกว่ากองนี้นะคะไอ้สามม้วนใหญ่กับไอ้ข้างเนี้ยประมาณสี่แสนนะคะ โอ้เงินสี่แสนในของนิดเดียวนะพี่น้อง อ่านี่ช่างตัดให้ละ โอ้ยคัตเตอร์มันนั่นบ่สมกับอันนี้เนาะ มันเข่าบ่ละล่ะ
หากว่าได้
อืม
ยมเหยียบทางนู้นไหน
เออเหยียบให้น้องมันหน่อยมันจะได้กรีดทีเดียวเนาะ ต้องช่วยหน่อย
กระตือกี่กระตือลง
นั่นแหละลำไยว่าอยู่คัตเตอร์มันเข่าบ่
มานี่ไอ้
เขาอยู่
ดินดินมัน
กีด
มันไม่เสมอ
แห้งมันบ่เสมอครับ
เลอ
มันจะเบี้ยว
โอ้เท่าแก่มา
โอเคมาแล้ว
นี่เถ้าแก่จูเนียร์มาอีกนี่
ครับ
เถ้าแก่จะลดให้เท่าไหร่เนี่ย
ช่างดูก่อนเดี๋ยวลดให้ถูก
ก็แรงเลย
เท่าแก่อุตส่าห์ขี่รถหนีไปแล้วเมื่อกี้
เพราะว่าเพราะว่าจะใส่หกล้อน้ำถ้ามันถ้ามันพอไปได้จะเอาอีกอีกอันนึง
อืม
เอาไปใส่รถเทรลเลอร์ที่เขาจอดอยู่ข้างหน้าแล้ว
ๆเมื่อกี้ขึ้นมาไหนตอนเด็กน้อยปิดเทอมมันมาจับตีกันตายหมดเลย
นี่
ไม่ค่อยได้ไปดูไง
อืมจะได้
โอ้ยเสียดายจนไก่สี่ห้าตัว
เออหน่อแม่เนี่ย
นี่คนนี้ใช่ไหมเออเถ้าแก่จูเนียร์
ครับจะได้เกี่ยวไหมข้าวน้ำท่วมไหม
อ่า
ไม่ท่วมท่วม
โอ้ยไม่ท่วมไม่ท่วม
รอ
โอ้ข้าวสวยเลยทางงั้น
ตัวเองแต่รถเกียวนะมันจะเลาะมันจะสู้ได้ไหมน่ะ
เอาม้วนแล้วนะคะเดี๋ยวไปชั่งดูเอาเดาซิได้เท่าไหร่นี่ เขาบอกว่าประมาณเกือบสามสิบโลไม่รู้ โลละร้อยนะคะ
ไม่ถึง
โอ้ยเนาะ
เออหนักเติมอยู่
ไม่อยากจะเบา
บอกว่าอยู่นะ
เขาบอกว่าสามสิบโลเมื่อวันสิเกินสามสิบโลบ่ ถ้าพี่จุ่มยกได้ได้อยู่มั้ง โอ้ยไม่ต้องเอาแต่ช่างมานี่ไม่ง่ายกว่าบอล่ะ
นี่เด้
เอามาลุ้นกันนะคะว่าได้กี่กิโล
กี่เมตร
อ้าว ตอนนี้สี่ก็ประมาณ
สามสิบกิโล
อืม
ซื้อ ซื้อผ้าใบผ้าใบแต่งรถครับ
แม่สามสิบสี่โลเลย
ไหน
สามสิบสี่โล
อ่า
อืม
คำนวณสิเท่าแก
ตั้งไหมมันน่าจะเกิน
เนาะเท่าแก่มีการแบบ
ตั้งขึ้น
เปลี่ยนทิศทางอีก
ดูทางก่อน
อ่า
ตัดมานี่
โอ้ต้องหลายตังค์บ่
สามสิบสี่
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 อ่าสามสิบสี่คือเก่าเนาะ
สี่โล
อ่า
ตอนนี้ก็ซื้อผ้าใบแต่งเล็กก้า ไอ้กันชนกับไปแล้วแหละแต่เราแต่งกับผ้าใบเอา
สำหรับคนที่สนใจอยากสอบถามเรื่องอะไรและราคานะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้าร้านจูเนียร์อะไหล่ แต่งรถนะคะรับแต่งด้วยนะคะแล้วก็ขายรถ มีทั้งรถหกล้อ รถเทรลเลอร์นะคะ
ที่นี่แหละที่ที่ที่ได้มาเอาข้อนี้เลย
ค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
เหงื่อแตกเลยนะ
เจ้าของร้านใจดีค่ะเป็นหนุ่มอยู่เลย เนาะ อยู่ทางพาดชุมพลบุรีนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เงินเท่าไหร่
โอเคค่ะไปจ่ายเงินเขาก่อน
พิเศษโลละเก้าสิบบาท
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ